สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของเศรษฐกิจนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะคะ ในส่วนของ Digital จี ดี พี ค่ะ มีการขยายตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็คาดว่าจะมีการพุ่งขึ้นถึงร้อยละ หกจุดสอง เพิ่มขึ้นเป็น สามจุดสี่ เท่าของ จี ดี พี รวม ชี้ให้เห็นถึงผลสะท้อนนะคะ ของรัฐบาล แล้วก็ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ทำงานกันอย่างหนักค่ะ ในการเร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลค่ะ ทางด้านนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือกระทรวงดีอีเปิดเผย ตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจดิจิทัล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คาดว่าดิจิทัล จี ดี พี ขยายตัวร้อยละ หกจุดสอง คิดเป็น สามจุดสี่ เท่าของ จี ดี พี โดยรวมทางด้านสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช ประมาณการว่าขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปด ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไทยได้ผลกระทบจากมาตรการภาษีที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาประกาศก่อนหน้านี้ ภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจและการค้าโลกในปัจจุบัน ที่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นภาษีนำเข้าครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้ ไอ เอ็ม เอฟ ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจโลก เหลือร้อยละ สองจุดแปด ลดลง ศูนย์จุดห้า จุด และทางสสช นะคะ ก็ได้มีการปรับลดคาดการณ์ขยายตัวของเศรษฐกิจไทย เหลือร้อยละ หนึ่งจุดแปด ลดลง หนึ่งจุดศูนย์ จุด พบว่าเศรษฐกิจดิจิทัลมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ให้ขยายตัวโดยเศรษฐกิจดิจิทัล หรือบอร์ดดิจิทัล จี ดี พี ณ ราคาที่แท้จริงก็คือ ซี วี เอ็ม คาดว่าจะขยายตัว หกจุดสอง สูงกว่าการขยายตัวของ จี ดี พี โดยรวม ที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด ทางสสช นะคะ ก็มีการประมาณการโดยเฉพาะด้านการส่งออกในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมา การส่งออกสินค้าดิจิทัลมีมูลค่าประมาณ แปดจุดหก แสนล้านบาท ขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า สูงกว่าการส่งออกรวมของประเทศที่ขยายตัวร้อยละ แปดจุดศูนย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นค่ะว่ารัฐบาลและกระทรวงดีอีทำงานกันอย่างหนักในการขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ให้ขยายตัวด้วยอุตสาหกรรมดิจิทัลในทุกรูปแบบ ทางด้านนายเวทางพ่วงทรัพย์ เลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ได้สรุปคาดการณ์เศรษฐกิจดิจิทัล ปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ที่ได้จัดขึ้นภายใต้สมมุติฐานเพื่อการคาดการณ์ปัจจัยสนับสนุนและข้อจำกัดความเสี่ยงโดยมีผลการคาดการณ์ที่สำคัญดังนี้ สมมุติฐานสำคัญนะคะ ปัจจัยสนับสนุนข้อจำกัดและปัจจัยเสี่ยงโดยเศรษฐกิจโลกขยายตัวร้อยละ สองจุดแปด ไอ เอ็ม เอฟ และเศรษฐกิจไทยขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดแปด การส่งออกสินค้าดิจิทัลที่ขยายตัวสูงเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากนโยบายภาษีนำเข้าของสหรัฐ นโยบาย Cloud First Policy และการเร่งรัดสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล การลงทุนในอุตสาหกรรม Data Center ชิ้นส่วนแผงวงจรพิมพ์ พี ซี บี และเซมิคอนดักเตอร์ พฤติกรรมของคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติในการชำระเงินซื้อบริการผ่านดิจิทัลมากขึ้นโดยนโยบายภาษีของสหรัฐที่ไม่แน่นอน การผันผวนทางการเมือง การค้าโลก ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ และสงครามในภูมิภาคต่างๆที่รุนแรงขึ้น โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกกลาง การแข่งขันในการดึงดูดการลงทุนด้านดิจิทัลในภูมิภาค การเข้ามาแข่งขันของสินค้าดิจิทัลนำเข้าจากต่างประเทศเศรษฐกิจดิจิทัลโดยรวม โดยบอร์ดดิจิทัล จี ดี พี ซี วี เอ็ม มูลค่าเศรษฐกิจดิจิทัลแบบกว้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะมีมูลค่า สี่จุดหกเก้า ล้านล้านบาท มีการขยายตัวร้อยละ หกจุดสอง จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคิดเป็นการขยายตัว สามจุดสี่ เท่าของการขยายตัวของ จี ดี พี โดยรวมที่ขยายร้อยละ หนึ่งจุดแปดแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจดิจิทัลมีการเติบโตในระดับที่ค่อนข้างสูง และมีบทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ขยายตัว สำหรับทิศทางการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลในหมวดต่างๆ พบว่าทุกหมวดขยายตัวสูงกว่า จี ดี พี ของประเทศ โดยอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ขยายตัวในอัตราที่สูงที่สุดร้อยละ เก้าจุดเก้า และอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ขยายตัวต่ำที่สุดร้อยละ สี่จุดห้าโดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง อุตสาหกรรมฮาร์ดแวร์ หมายถึง อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์และหรือชิ้นส่วนต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ ห้าจุดห้า ลดลงจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ หกจุดหก ตามแนวโน้มการชะลอตัวทางเศรษฐกิจ การส่งออกและการผลิตสินค้าดิจิทัลของประเทศ สอง อุตสาหกรรมบริการดิจิทัล หมายถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการทางด้านดิจิทัลทุกรูปแบบ และการจัดจำหน่ายผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยเน้นการบริการหรือออกแบบความคิดสร้างสรรค์ การให้คำปรึกษา การให้บริการในลักษณะออนไลน์ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นพื้นฐานในการสร้างมูลค่า โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ประกอบด้วย การให้คำปรึกษาและบริการออกแบบ สอง การบริการออนไลน์ และ สาม การซ่อมและบำรุงรักษา โดยมีลักษณะการดำเนินงานหลักเป็นการให้บริการ และมีการจัดเก็บค่าบริการในลักษณะของการเช่าใช้ หรือปริมาณการใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ ห้าจุดเจ็ด ลดลงจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ หกจุดเจ็ด ตามแนวโน้มการชะลอตัวทางเศรษฐกิจและการบริโภคของประเทศ สาม อุตสาหกรรมโทรคมนาคม หมายถึง อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การจำหน่ายอุปกรณ์ที่มีลักษณะการทำงานหลักเป็นการติดต่อสื่อสาร ผลิตภัณฑ์โทรคมนาคม การแพร่ภาพกระจายเสียง และการบริการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร โทรคมนาคม และแพร่ภาพกระจายเสียง โดยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ประกอบด้วย หนึ่ง การสื่อสารและอุปกรณ์เครือข่าย สอง การบริการด้านการสื่อสารและแพร่ภาพกระจายเสียงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ แปดจุดหนึ่ง ลดลงจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ เก้าจุดห้า ตามแนวโน้มการชะลอตัวทางเศรษฐกิจและการบริโภคของประเทศ อุตสาหกรรมอุปกรณ์อิสระหรือ Smart Device หมายถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการผลิตและการจำหน่ายชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ฝังตัวอยู่ในอุปกรณ์ใดๆ เช่น อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความซับซ้อน โดยเน้นที่มีการทำงานหลักในลักษณะของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีความสามารถในการประมวลผลได้อัตโนมัติ และการรับรู้บริบทผ่านเซ็นเซอร์ เช่น กล้อง ไมโครโฟน และ จี พี เอส เป็นต้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ ห้าจุดหก ลดลงจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ หกจุดสาม ตามแนวโน้มของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจและการส่งออกของประเทศ ห้า อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ หมายถึง อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา การผลิต การจำหน่าย และการให้บริการด้านซอฟต์แวร์ โปรแกรมทางคอมพิวเตอร์ ชุดคำสั่ง ระบบควบคุมสั่งการ ระบบตอบสนองต่อการใช้งานเฉพาะ ไม่รวมถึงการเช่าใช้ หรือการเก็บค่าบริการตามปริมาณการใช้งาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการณ์ว่าการขยายตัวร้อยละ สี่จุดห้า ลดลงจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสอง ตามแนวโน้มการชะลอตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ หก อุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ หมายถึง อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การเผยแพร่จำหน่ายด้านเนื้อหาดิจิทัล ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายธุรกิจ โดยแบ่งออกเป็น แปด กลุ่ม ประกอบด้วย สื่อวิดีโอออนไลน์ สื่อแอนิเมชัน สื่อการเรียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ เกม สื่อเสียงแบบดิจิทัล สื่อภาพและศิลปะ สื่อข้อความและหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ และ Immersive Content เช่น เอ อาร์ หรือ วี อาร์ เป็นต้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ เก้าจุดเก้า ลดลงจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ สิบสองจุดเจ็ด ตามแนวโน้มการชะลอตัวทางเศรษฐกิจและการบริโภคของประเทศ เจ็ด อุตสาหกรรมดิจิทัลอื่นๆ หมายถึงอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจดิจิทัล ทั้งในขอบเขตอย่างแคบ และขอบเขตอย่างกว้าง ที่ไม่ได้ถูกจัดหมวดหมู่ แต่มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจดิจิทัล เช่น ท่องเที่ยวเป็นต้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการณ์ว่าการขยายตัวร้อยละ ห้าจุดแปด ลดลงจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวร้อยละ หกจุดเจ็ดตามแนวโน้มในการชะลอตัวทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศค่ะ และนั่นก็คือเรื่องราวของดิจิทัล จี ดี พี นะคะ ที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คาดว่ามีการจับจ่ายใช้สอยนะคะ แล้วก็มีการนำเอาเรื่องราวของดิจิทัลเนี่ยเข้ามาใช้ในระบบเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้นค่ะ และเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเป็นเรื่องราวที่รัฐบาลค่ะ เชิญชวนให้คนไทยนะคะตรวจ เอช ไอ วี ฟรีค่ะ ด้วยตนเอง เพื่อที่จะรับรู้ถึงสถานะนะคะ แล้วก็เน้นย้ำการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะ เป็นการลดโอกาสการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สะสมอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบหก คน เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คน ทางด้านนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยข้อมูลสถานการณ์ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ภาพรวมของประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สะสมอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบหก คน และผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คนสาเหตุหลักติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน และอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อ และไม่ทราบสถานะการติดเชื้อ เอช ไอ วี ของตนเอง ทั้งไม่ทราบว่าตนเองมีความเสี่ยง ไม่กล้าไปตรวจที่โรงพยาบาล เพราะกังวลในเรื่องของการตีตราจากสังคม และไม่รู้ว่าจะสามารถตรวจ เอช ไอ วี ด้วยตนเองได้ ทำให้ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษา และอาจถ่ายทอดเชื้อไปสู่คู่ได้โดยไม่รู้ตัวในส่วนของการตรวจสุขภาพเพื่อหาเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ในการดูแลสุขภาพทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ยิ่งตรวจเร็วรู้ทันตั้งแต่ระยะเริ่มแรก และเข้าสู่การรักษาเร็ว ก็จะทำให้ไม่ป่วยด้วยโรคแทรกซ้อน และลดการเสียชีวิตจากเอดส์ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้การกินยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จนกดปริมาณไวรัสในกระแสเลือดให้เหลือน้อยกว่า สองร้อย copies ต่อ เอ็ม แอล จะไม่สามารถถ่ายทอดเชื้อไปยังผู้อื่นได้นะคะ หรือว่าเรียกว่า undetectable นะคะ ทั้งนี้ประชาชนไทยทุกคนสามารถเข้ารับบริการตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ฟรี ปีละ สอง ครั้งที่โรงพยาบาลภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือขอรับชุดตรวจ เอช ไอ วี ด้วยตนเอง ฟรีผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในเมนูสุขภาพนะคะ เลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรค และรับชุดตรวจได้ที่หน่วยบริการใกล้บ้าน ซึ่งตรวจง่าย ตรวจได้ด้วยตนเอง แล้วก็ให้ผลเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วภายใน ยี่สิบ นาที หากผลตรวจพบเชื้อ ก็ควรที่จะไปตรวจยืนยันนะคะ ที่โรงพยาบาล และเข้าสู่กระบวนการรักษาทันที หากผลตรวจไม่พบเชื้อ ก็จะได้คลายกังวลและควรเลือกใช้วิธีป้องกันที่เหมาะสมกับตนเองด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย